โปรโมชั่นนะครับคืนกำไรให้ลูกค้าเมื่อเติมเกมใดก็ได้กับ Top Up Gamer ครบ 1,500 บาทนะครับผมรับฟรีไปเลยครับถุงมือนิ้วเล่นกันทั้งวันก็ไม่มีลื่นนะครับด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดนะจ๊ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม PUBG จากที่ไหนผมมีร้านเติม UC เกม PUBG มาแนะนำชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาดและเติมไวมากๆวิธีการเติมก็ง่ายๆใช้แค่เลข ID และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อยไม่เกิน 5 นาทีก็ได้รับ UC แล้วปลอดภัย 100% เพราะเติมจากเว็บ PUBG โดยตรงไม่มีโดนแบนแน่นอนหากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ @topupgamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับเติมดีเติมไวเติมปลอดภัยเติมที่ Top Up Gamer ตอนนี้นะครับทาง Top Up Gamer ก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำทุกๆคนด้วยนะครับผมโปร PUBG สุดคุ้มนะครับเติมได้ราคาละ1ครั้งนะครับต่อเลข ID นะครับผม มีตี้ไหมเนี่ยไม่ได้มอง ว่าย อยู่ดีก็ตกหลังคา เฮ้ย เดือดเกิน ไปไหนจ๊ะ ชั้นหนึ่งนี่หว่า เฮ้ย แล้วผมไปเก็บ M16 มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
Enemies ahead. Enemies ahead.
ขอบคุณครับ
Enemies ahead.
บ้านบวกมีอะค่ะตรงเนี้ย
Watch out.
โอเคครับโอเคครับ
Marked a location.
เมื่อกี้ผมปาระเบิดไปแล้วมันไม่น็อกได้ไงไม่รู้โดนเต็มๆเลย
มาซ้ายค่ะซ้ายซ้ายข้าง ล่าง
Watch out.
โอเคครับผมปาระเบิดไป
ไม่มีกระสุนเนาะกระสุนส้มเหลือ23เองน่าจะตัวเดียวนะคะได้ยินเสียงตีนเดียวอะ
โอเคเอาฮะ
อันโอ้โห
โอ้โหกูยอมใจเลย
น้องเฉยเลยเออยอมเลยค่ะ
ไปง่วงง่วงนะก็ไปนอนล็อบบี้นู่นไป งงเลยยืนไปนอนตรงนี้เฉยเลย
งงเหมือนกันค่ะ
<sighs> หัวจะปวด
เบอร์หนึ่งนี้
อะไรนะครับ
เบอร์หนึ่งเหมือนพี่ที่ชื่อเบิ้มเลยอะ
ตัวปลอมครับ
ตัวจริง
ผม ก๊อปชื่อเขามาใช้เอ้ย
หรือเปล่า
มีคนมาครับมีคนมา
จริง นะ
Watch out!
มีคนมาครับสไน
ข้างหลังข้างหลังเข้าเหมือนกันนะ
หืม
เข้า
โอเคครับ
ไปทางนู้นก็ได้ค่ะเพื่อนแต่เราตามดีกว่า ไปละชีวิต
เขาน่าจะมาจากบูทแคมป์หรือไม่ก็ฟาร์มอยู่บ้านข้างล่างครับได้ยินเสียง นี่ไง ยิงอยู่เนี่ย โอเคน็อกหนึ่งครับ
Marked a location.
Marked a location.
หลังเข้า
แล้วผมช่วยได้ปะแป๊บนึงผมสโมคฮะ
ในบูธ มาแล้ว
มียาไหมครับเบอร์สี่
หลังหิน
Marked a location.
อยู่หินข้างล่างเหรอครับ
Marked a location.
หินตรงที่เราเผาอะค่ะตัวหนึ่ง
โอเค ชัวร์นะ
หินที่เราเผาเราตัวหนึ่ง
โอเคตาย
หินที่เราเผา <laughs> อะไรของครูเนี่ย
<laughs> airdrop
Watch out!
เผา
โอเคคิดถูกแล้วที่เรามาทางนี้ ดีไม่วิ่งทางนั้นถ้าเกิดวิ่งสวนขึ้นมาเรียบร้อยโดนดัก เฮ้ยหน้าผมมาละ
โอ้โหเวนออกเลย
โหยิงเบ้ามากเลยผม
ฆ่ามันฆ่ามัน
มันตายแล้วฮะมันหมดแล้ว
<laughs> เกือบเกือบตายเลยนะยืนดักเฉยเลย ไอเวน
จะกดนั่งไปกดกระโดดเฉยเลย อะไรครับเนี่ย
แต่ยังไม่ได้ยิง
เอ้า
เบอร์หนึ่งเหมาหมดเลยอะ
นี่อันนี้มาด้วยกันหมดเลยครับเบอร์2เบอร์3เบอร์4นะ
เปล่าไม่รู้จักใครเลยสุ่มมา
โอ้โห นึกว่าแก๊งวันเดอร์เกิร์ล
เบอร์สี่ก็ผู้หญิงเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
เขาทักผมอยู่ผมยังบอกผมตัวปลอมอยู่เลยผมไม่ใช่ตัวจริงเบอร์4ถ้าตัวจริงตายตั้งแต่พาราไดซ์แล้ว
ตัวจริงจำเสียงได้
เออ
ผมตัว
เพื่อนเป็นใครเหรอ
ผมอะฮะ
เออ
ผมเป็นนายกครับ
เอาจริงเพื่อนถามจริงเขาเป็นใครเหรอเธอ stream เหรอ
ไม่ใช่ครับอย่าไปฟังอย่าไปเชื่อเขาเบอร์4เขาโม้ครับ
หนูดูอยู่
ดูที่ไหน
เบอร์สี่ เบอร์หนึ่งเป็นใครอ่ะ
ดูใน YouTube
YouTube ไม่มีเอาเราเข้าไปดูตอนนี้เดี๋ยวจะให้เขาที่ไหนล่ะผมบอกผมตัวปลอมตัวปลอมก็ไม่เชื่อผม
ให้หนูตามพี่มาจากอีกช่องหนึ่งอะ
เบอร์สี่เขาเป็นใครเหรอเบอร์หนึ่งอ่ะ <laughs> ไม่จะได้ตามไงเราไม่รู้จริง
ปั่นสาวโชว์หน่อยครับ
เดี๋ยวนะ ข้างหน้ามีคนครับ
Watch out!
พี่
ข้างหน้ามีคนครับด่วนเลย
พี่เบิ้ม มีค่ะ
ๆเขา stream เหรอคะ
ขับขายก๋วยเตี๋ยวครับ
ใช่เขาเป็น stream เกม
อืม
ผมขายก๋วยเตี๋ยวครับข้างบ้านขายข้าวมันไก่ครับ
เอาเดี๋ยวเราไปขายต้มเลือดหมูด้วยได้เปล่า
<laughs>
โอ้ไม่คิดว่าจะเจอพี่ในเกมนี้
โอ้โหสวัสดีครับ ผมตัวปลอมนะฮะจริงๆ
ใช่เลยเสียงนี้แหละ
จริงๆ
ใครใครอะ โทษนะเพื่อนเดี๋ยวเราจะต้องไปติดตามแล้วแหละใครอะเธอช่องอะไรเหรอ
ช่องอะไรไม่รู้แต่ที่รู้ๆข้างหน้ามี airdrop
พี่เขาโหดมาก เราก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
Watch out!
แล้วก็มีคนด้วยเมื่อกี้มันยิงกันอยู่ครับ นะฮะไม่เจอแล้วมันอยู่ไหนแล้ว
ไปฆ่ามัน
ผมยังไม่ได้ยิงใครเลยเบอร์2ยิงหมดผมยิงไป3ตัว
เดี๋ยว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 เรายังไม่ได้ยิงใครเลยเนี่ยอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยหิน หินหินหิน
Watch out! Marked a location.
เฮ้ย เฮ้ยผมโดนยิงใครไม่รู้ มันยิงหลังผมอะ
Marked a location.
เฮลมี
เราเจอละ
สู้ครับ ผมจะแห้งตายแล้ว สวย
ตายตายค่ะตาย
โอ้โหสุดจัด ช่วยด้วยผมล้ม2จะเพิ่งเก็บของวิ่งมาก่อน
ไปดึงก็เราไม่ได้เก็บเราวิ่งเนี่ยตั้งกันเถอะใจเย็นนะ
Marked a location.
ทำไม
เอือเลือด
วิ่งช้าจังวะ เธออย่าดิ้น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 
หนักชุดหรือเปล่าฮะ ดูดิ
หนักชุดเหรอ เอ้ยเราก็ไม่ได้อ้วนขนาดนั้นนะ
เฮ้ย
พี่ต้องแบกหนูแล้วแหละอยู่ไหนวะ
แบกเลยผมยังล้มเป็นลูกขนุนอยู่เลยเนี่ย
Marked a location. Marked a location. Enemies ahead!
เห็นแล้วฮะโอเค ฝั่งนู้นเลย น็อกน็อกน็อก
สองตัวสองตัว
ช่วยหน่อยช่วยเลยผม เฮ้ย ผมยิงน็อกให้ตัวนึงแล้ว
มี
โอเคหมด
Excellent work.
เอาปาระเบิดให้ใครวะเนี่ย จำ
พี่
ขอโทษฮะ
สมอกแม่นมากอ่ะ
แกเขินเอาไปเล็กลุง เบอร์3หลุดแล้วบ้างผมว่า
เบอร์สามไปไหนอ่ะโหลเธอ
เห็นอยู่เฉยๆอ่ะเขาน่าจะหลุดแล้วแหละครับ
โอ้ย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 กอซ่า อ๋อ
มันค้างค่ะ มันค้างขอโทษด้วยค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ คนเรามันผิดพลาดกันได้ครับ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับเน็ตของเรามันผิดพลาดกันได้เออใช่วาซ่าน
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรอ่ะเพื่อนวิ่งตามเบอร์หนึ่งอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
จะให้ผมเป็นตัวแท้งใช่ไหมฮะได้เลยครับ
เปล่าค่ะเบอร์หนึ่งคือคนแบกค่ะ
ผมยังกิ้งล้มหัวกระแทกอยู่เลยเมื่อกี้ให้ผมแบกได้ไง
เรายังไม่ได้ยิงใครในชีวิต
ผมยิงไป 3 5ตัวละ
อะ ไปสองตัวละ
ตั้งตัวเถอะค่ะ
เฮ้ยคน ข้างหน้าครับ
Marked a location.
หาคนดีจ้ะ
ผมเดินมาเจอพอดี เขาไม่น่าเห็นเรามั้ง ปลอดภัยไหมเนี่ยตรงนี้ อ้อมไปข้างบนดีกว่า
ใช่ค่ะไปเล่นข้างบนเถอะ location ไม่ work ตรงเนี้ย อุ้ย
อุ้ย
สะพานอ่ะเธอ ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นยิงกับฝั่งนี้ไปนั่น ช่างหัวแม่มัน อยู่ตรงเนินไปหน้านะคะอ่ยู่ฝั่งโน้น
อันนั้นแน เจอแล้วคนที่เราตามหา
Enemies ahead!
อุ้ยโอ้โหจะปาระเบิดใส่มันสักหน่อยอุตส่าห์ง้างมาตั้งนาน
มันนั่งทำอะไรอ่ะ
เรียบร้อย
หนูนั่งทำอะไรอ่ะ
ถ้าเกิดยิงเมื่อกี้ก็ได้คิวแล้ว
ทำไมไม่ยิงอ่ะ
ไม่ผม
เราก็กลัวมันหันมายิงเราไง
เสียดายเกาะ
เอากลัวมันหันมายิงเราไง
มี MK ครับ เราต้องข้ามไปฝั่งโน้น
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ผมว่า
ฝั่งนู้นมีดักอ่ะ
มาข้ามทางนี้ดีกว่า สะพาน
ข้ามบ้านแอลเหรอ
ใช่ใช่เอ้าทำไมเขาเรียกว่าเขา
ใช่เมื่อกี้มันยิงตรงนี้นะมันยิงตรงบ้านนี้เลยอ่ะพี่
Marked a location.
ไม่เราอ้อมมาทางนี้ดิทางขวาดิ
จ้ะ
Marked a location.
จ้ะ
เนี่ย
เราตามไปอย่างเดียวเลย
เรียบร้อย
นั่นไง ตรงนู้นมันยิงกันอยู่เมื่อกี้เขาไปหน้ามาบอกอยู่เด้อ
อุ้ย ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป
แล้วเป็นผ่านแล้ว
เดี๋ยวต้องไปแก้แค้นให้เพื่อน
ตีนสะพานก็มีนะ
เพื่อนไปเลย เพื่อนไปเลย เยโต้
อุ้ยขยันยิงเกิน
หิน หินนี้เพื่อน
Marked a location.
โอ๊ยไอเวน ข้างหน้าสะพานมายิงอ๋อเจอตัวหนึ่ง มันรู้แล้วเรามาตรงนี้เนี่ย พี่จ้าพี่จ้าพี่
ผมไม่เห็นตัวมันเลยอะ
มันอยู่หินข้างหน้าเนี่ยค่ะ
เฮ้ย มา
เห็นเลย
เล่นคนเดียวกันเลยก็ได้นะครับ
หนูจะแตก
ไม่ต้องมีผมช่วยหรอก
เอ้ยไม่เอาเฮ้ยพี่มันนอนตรงนี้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 
Marked a location. Watch out! Enemies ahead!
ริมน้ำเลย
โดนนัดหนึ่ง
สองระวังตรงหินข้างล่าง
วาซาน
โอเค
โอ้ย
ไปสวย11คิวนะ ผมยังยิงได้แค่4 ตัวเอง
ฟุกค่ะพี่
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายจุกรูจุกรู